ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าจะต้องมีความรู้สึกอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่ง
แน่นอน
นะครับอีกไม่กี่วันจะถึงวันแม่แห่งชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับผมขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์เรื่องของการจำหน่ายดอกมะลิในปีนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าปีนี้
ก็เป็นสัญลักษณ์เนอะ
น่าสนใจมากๆนะครับขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝ้ายธนวรรณเถามูลนะคะ ในวันแม่ที่ใกล้จะถึงนี้ไปเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากดอกมะลิหรือว่าดอกมะลิสวย ๆ เพื่อที่ว่าจะได้มอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่กัน วันนี้ฝ้ายจะมาพูดคุยกับท่านรองเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ว่าที่ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝ้ายครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านนิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปของการจัดงานวันแม่ในปีนี้ที่สภามีการจัดขึ้นและเห็นบอกว่ามีดอกมะลิสวยๆที่จะให้คุณผู้ชมได้สามารถซื้อหรือว่าจับจองเป็นเจ้าของกันด้วยค่ะท่าน
ก็เป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย
ค่ะ
ได้จัดกิจกรรมวันแม่เนี่ยมาปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
โอ้โหยาวนานค่ะ
ครับผมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมวันแม่เนี่ยนะครับเราจะได้นำผลิตภัณฑ์ของสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยไปแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ซึ่งมีพระคุณต่อเราอย่างมากครับ
ค่ะ อืมและนี้ตัวผลิตภัณฑ์ที่ว่าเนี่ยค่ะท่านเป็นผลงานที่มาจากฝีมือของในส่วนไหนอะคะที่เราได้มีการจัดทำขึ้นมา
ครับสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยได้ให้โอกาสคนพิการเนี่ยนะครับได้ไปพัฒนาฝีมือในการหัดทำดอกมะลิเนี่ยนะครับ
อืม
และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ชุมชนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นต้นแบบในการทำเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากครับที่คุณฝ้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ติดอยู่เนี่ยนะครับราคาแค่ยี่สิบบาทเองครับ
โอ้ก็เป็นราคาทั่วไปที่สามารถแบบเด็กๆหรือว่านักเรียนก็ซื้อไปมอบกับคุณแม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับแสดงความรักต่อแม่แสดงความกตัญญูกับแม่ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือที่ผมติดอยู่นี่แค่ห้าสิบบาทเองครับ
อ่าก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับต่างจังหวัดไม่สามารถจะกลับไปบ้านได้
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีไปรษณียภาพนะครับเป็นโปสการ์ดห้า
อืม
ห้าแบบด้วยกันนะครับเขียนข้อความส่งบนไปรษณียภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถึงคุณแม่ได้เลยบอกรักคุณแม่นะครับ
อ๋อ
ทางไปรษณียภาพได้
เห็นแล้วบอกว่านอกจากนี้ยังมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ได้ด้วยเป็นกล่องใส่ของก็มีด้วยนะคะท่าน
ครับ ครับกล่องใส่ของนะครับรู้ว่าคุณแม่ชอบอะไร
อ่า
ก็นำกล่องนั้นใส่ให้คุณแม่นะครับไปเซอร์ไพรส์กับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
โดยบนฝากล่องก็จะมีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดอกมะลิอยู่ด้วยราคาก็แค่สองร้อยยี่สิบบาทเองนะครับท่านจะได้ร่วมทำบุญกับสภาสังคมสงเคราะห์ไปด้วยอีกส่วนหนึ่งก็จะมาให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสรวมไปถึงกองทุนโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับพี่น้องของเราที่
โอ้
ยังลำบากขาดแคลนที่สภาสังคมสงเคราะห์ทุกวันครับ
ค่ะ สามารถสั่งจองกันได้ค่ะที่สำนักร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนที่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนั่นเองตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะว่าที่ร้อยตำรวจโทดรมนัส โนนุชมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ